เรื่องของความเคลื่อนไหวในการที่จะสรรหา
เรื่อง เลือกสว
สวเนี่ยและก็คณะก้าวหน้าคุณธนาธรเนี่ยประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนเลยรณรงค์เปิดแคมเปญผู้สมัครสว
เห็นบอกหลังสงกรานต์เนี่ย
ครับ
จะเปิดแคมเป
ครับ
รอ
ญเนี่ยนะที่จะ ให้ผู้สมัครคนที่มีคุณสมบัติเนี่ย สมัครกันเยอะๆเพื่อจะให้การบล็อกโหวต
ใช่
การเลือกสวรอบนี้เป็นยุทธวิธีการเลือกที่แตกต่างจากปกติ
โอ้ยุ่งยาก
ครับ
ครับ
ให้แยกเป็นกลุ่มสาขาอาชีพ
20 สาขา
20 สาขาอาชีพสมัครมาตามสาขาอาชีพเลย
แล้วเลือก3ระดับระดับอำเภอ
จังหวัด
จังหวัดและก็ระดับประเทศ
และประเทศ ครับ
ใช่
ให้เหลือ300 คน1ถึง200 คนเป็นสวตัวจริง
ตัวจริง ครับ
201ถึง300 เป็นสวสำรอง
ใช่
สำรอง
นะฮะ
ตอนนี้เขาบอกว่าจำนวนผู้สมัครเบื้องต้นแค่เปิดคิกออฟปึ้งผู้สมัครทะลุ 300,000 ไปแล้วแต่ล่าสุดสดๆร้อนๆผมได้ยินว่าอาจจะทะลุ7
ยังว่าที่ผู้สมัคร
หลักล้านเนี่ย
ว่าที่ผู้สมัครเนี่ยตอนนี้คนสนใจมาก
ยังไม่ใช่ผู้สมัครนะ
ไม่แล้วตรวจคุณสมบัติกันหมดเหรอเนี่ย
ครับ
ผมว่ากกต.นะ
นะ
คงจะมึนตึ๊บแหละ
เรามีปัญหาเพราะว่ามีกกต.ประจำอำเภอระดับจังหวัด
เขาบอกว่าถ้าสมัครเนี่ย1 อำเภอถ้า 20 กลุ่มพอนะ
ครับ
ทั่วประเทศจะมีผู้สมัครเป็น 370,000 กว่าคน
โอ้ผมว่า
อันเนี้ย
หลักล้านน่าจะถึงนะใกล้
ตรวจพอไหมร้องเรียนจะทำยังไง
ไม่รู้ถึงไหมนะ ข้อกล่าวหาร้องเรียนมีเยอะนะ
ๆโอ้นี่
ตอนนี้คุณธนาธรบอกว่ายังไงนะ คุณธนาธรบอกว่าจะกระตุ้นและสนับสนุนให้คนที่สมัครโดยอิสระ
ครับ
ใช่ เข้ามาเพื่อที่จะเป็นผู้เลือกกันเองสูงๆนะ
อ๋
คณะก้าวหน้าจึงลุกที่จะให้ไม่ใช่คณะก้าวหน้ายึดเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องการยึดสภาสูงแต่ทำให้มันเป็นอิสระ
อ
เออ
อิสระจริงๆถ้ามีผู้สมัครเนี่ย
ครับ
ที่ ไม่สามารถให้กลุ่มบล็อกได้ก็จะเป็นการเลือกอิสระแต่สุดท้ายเนี่ยก็เหมือนมีจิตสำนึกทางสีส้มมันนิดๆ
คือการโหวตรอบนี้นะครับเขาให้ผู้สมัครทั้งหมดที่จ่าย 2,500 บาทต่อคน
ครับ
ยกมือโหวตสนับสนุนกันเอง
อันนี้คุณธนาธรวันก่อนมาพูดผมอยู่ด้วยนะมาหาที่เนี่ยเขาบอกเป็นปัญหาเหมือนกันว่าจะให้คนเสีย
แคมเปญ นี่ ครับ สอง
2,500 บาทจากไหนเพราะว่าคนก็ไม่มีตังค์กันจะกินคุณช่อพรรณิกาเนี่ยบอกว่าแคมเปญจะบอกว่า1ครอบครัว1ผู้สมัคร
ใช่ไหม
นี่
หนึ่งก็ควรพูดมา
คุณธนาธรคุณช่อถ้าลิจะอาสามาเป็นสมาชิก วุฒิสภาเงิน 2,500 บาทยังไม่มีอย่ามาสมัครเลยครับ
ไอ้เนี่ยก็รอว่าดิจิตอลวอลเล็ตมาทันไหมไม่ทันแล้วนะ
<laughs> ไม่ทัน
ไม่ทันถ้ามีดิจิตอลวอลเล็ตมา5คน 50,000 สมัครได้นะครับ
คือพูดถึงคนที่ตั้งใจจะไปเลือกสวไงมันต้องจ่ายตังค์ 2,500
ครับ ตอนนี้เขาจะเปิดแคมเปญเนี่ย22
ใช่
หรือ
ยึด
23 เมษายนนี้วันที่ร้อนที่สุดเนี่ย
ครับ ครับ
จะเปิดแคมเปญ
จะเปิดแคมเปญ
และเหตุผลที่ต้องรณรงค์เรื่องสวเนื่องจากมองว่าสวมีความจำเป็นในทางการเมืองหลังจากนี้
ครับ อันแรก แก้รัฐธรรมนูญ
ต้องใช้สว2 ใน 3
2 ใน 3ก็คือประมาณ67คนเอาตีกลมๆ70เผื่อถูกซื้อตัวด้วย
อันที่สองอันนี้น่าสนใจ
นี่พี่ช่อเนี่ยหรือว่าคณะก้าวหน้าคิดไกล
<laughs>
อันที่สองน่าสนใจเพราะอำนาจสวในการเลือกตั้งตัวแทนองค์กรอิสระ
แม้ว่าจะเลือกนายกไม่ได้แล้วแต่ยังสรรเลือกของผู้ทรงคุณวุฒิที่มาเป็นองค์กรอิสระ
มีอะไรบ้าง
มันบอก
ก็มี7องค์กรน่ะ มี
ตุลาการ
ปปช.
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปช.
ปปช. กกต.
กกต.
สตช.
กสทช.
กรรมการสิทธิมนุษยชน
โอ้เยอะนะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภา
เยอะนะ
เยอะ
ผู้ตรวจการ
7องค์กร
แล้วในการเมืองยุคใหม่เนี่ยองค์กรอิสระมีส่วนในการชี้ชะตาตัดสินเยอะนะ
ถูกต้อง
ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญโอ้เพียบเลย
เขาบอกว่าเป็นอำนาจที่4 นอกเหนือจากบริหารนิติบัญญัติตุลาการก็จะเป็นองค์กรอิสระ
อำนาจที่ โอ้โหนี่
เขาบอกว่าพี่วี
สี่เสาประชาธิปไตยเลยเหรอ
ครับ
พี่วีถ้ารู้ที่มา
ครับ
มันจะรู้ที่ไป
ครับ แล้วก็
การได้มา
มีเครือข่ายของคณะก้าวหน้าทั่วประเทศเลยเหรอ
ตัวประเทศก็มี
เขาบอกว่าเขาจัดเขาขยับไปทั่วประเทศ
แต่วันนั้นผมบอกคุณธนาธรนะว่าอย่าตั้งกลุ่มไลน์นะเพราะฟังที่พี่โอไปสัมภาษณ์ท่านเลขาแล้วตั้งกลุ่มไลน์อาจจะผิดได้
ผิดใช่ไหม
ผิดได้ก็รณรงค์ไง
ลงไม่ได้เลยนะและตอนนี้ก็มีการเชื่อมโยงกับกลุ่มไอลอ
ครับ
เป็นเครือข่าย
เครือข่ายคณะก้าวหน้าหรือเครือข่ายของไอลอนี่
ตอนนี้นะในแง่ของสวคึกขนาดไหนคุณรู้เปล่าคึกขนาดมีการเปิดรับสมัครสอนการเป็นสว
ว่ามีหลายที่นะมีเยอะมากนะอาจารย์นักวิชาการเยอะ
รูปแบบสอนเนี่ยมันมี2อย่าง หาตังค์
นะหนึ่ง
คนอยากรู้สองสร้างเครือข่าย
ผมว่าอันสองเนี่ยเยอะแนวคิดสองเนี่ยเยอะสร้างเครือข่ายเนี่ยเยอะ
นี่ตัวอย่างนะ
จัดโดยสถาบันสร้างชาติ
ตั้งมาใหม่
ตั้งมาใหม่จัดหลักสูตรทั่วประเทศ77จังหวัด
77เลยเหรอ
ร่วมเป็นสวจุดเปลี่ยนประเทศไทยสอนกันที่นครปฐม
ผมว่าสร้างเครือข่าย
ไม่เขาคงสอนทุกจังหวัดแต่เริ่มที่นครปฐมวันที่26 เมษายน
สัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
สอนกันที่ไหนรู้ไหมนครนายก
เห็นไหม
คนไปล้นห้องประชุมเลย
สร้างเครือข่าย
สร้างเครือข่ายก่อนหน้านี้มีด็อกเตอร์คนหนึ่งเปิดรับสมัครเป็นการทั่วไปจ่ายมากกว่าสมัครสวอีกนะ
เคยเป็นสมาชิกประชาธิปัตย์
3,000 กว่าบาท
เคยเป็นสมาชิกประชาธิปัตย์
เคยเป็น
เคยเป็น